กราบสวัสดีสวีดัสทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยนะครับอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วนะครับวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับผมทั้งกิจกรรมใหม่แล้วก็เก่าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบทีเดียวเลยนะครับก็นี่เลยครับท้าประลองนี่เลยอันนี้ก็เป็นเอ่อคล้ายๆชุดไทเกอร์นะครับกับหมาป่านะผู้หญิงก็เป็นแบบหมาป่าป่ะใช่ไหมอ่าผู้ชายก็จะเป็นแบบชุดเอ่อเสือนั่นแหละคล้ายๆหน้ากากเสือเลยโอเคครับมาเดี๋ยวเราจะมาเลือกก่อนนะครับเลือกอันที่เราไม่อยากได้นะครับ โอเคอันนี้คือไม่อยากได้นะแล้วก็อันนี้มีแล้ว โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ที่ไม่อยากได้นะแล้วกดยืนยันไหมครับผม โอเคครับมาเรามาเริ่มกันที่เก้าเพชรดูดิว่าผมจะดวงดีไหมเก้าเพชรแล้วจะได้เลยป่ะโอเคครับมา เก้าเพชรครับผมยังไงครับยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเก้าเพชรเกือบแล้วครับอีกนิดเดียวเองครับไปไม่ถึงครับผมมาต่ออีกรอบหนึ่งครับ ต่ออีกรอบนึงครับสิบเก้าเพชรครับรอบนี้ โอ้โห ผมนึกว่าจะลงมาโอ้ผมมีแล้วนะผมไม่เป็นไรครับผม เก้าสิบเก้าเพชรครับผมรอบนี้จะมาไหมครับตอนนี้เราหมดไปกี่ร้อยเพชรแล้ว โอ้โห นิดเดียวครับผมจะถึงก็ไม่ถึงอะชุดผู้หญิงอะอันนี้ล็อกไว้ปะเนี่ยคือเขาไม่ได้ล็อกไว้ใช่ไหมโอ้โหชุดผู้ชายอย่างเท่เลยครับน้องๆโอ้โหดูดิโคตรเท่อะเออโอเคมาจัดต่อเลยครับ มามาเถอะ นิดโอ้โหท่าเต้นครับท่าเต้นผมก็มีแล้วนะ สุดยอด สุดยอดเลยโอเคครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับ ขอเถอะขอเถอะ ชุดผู้ชายก็ได้ชุดผู้หญิงก็ได้ ไม่มาทุกคนไม่มาหรือว่าล็อกไว้อันท้ายวะเนี่ยฮะจะหมดแล้วนะเพชรจะหมดแล้วนะ กระเป๋าเหรอ เอ้ยชุดผู้หญิงทุกคน เป็นไงผมได้ชุดผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดนะ โอเคครับชุดผู้หญิงได้ชุดผู้หญิงมาแล้วครับเหลือกระเป๋ากับ เอ่อชุดผู้ชายครับผม เราจะลองไหม ลองต่อเลยปะ ชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงเราได้ชุดผู้หญิงแล้วเหลือชุดผู้ชายครับมาครับ ขอเป็นชุดผู้ชาย โอ้โหอีกครั้งหนึ่งก็คือได้ชุดผู้ชายแน่นอนครับผมนี่ไง ก็ หมดไปเท่าไหร่อยู่นะ หมดไปเกือบ สองพัน กว่าเพชรอะครับใช่ไหมเมื่อกี้นี้ผมมีเพชรอยู่ สองพันแปดร้อย ปะจำไม่ค่อยได้ละ ก็หมดไปประมาณ สองพัน กว่าเพชรแหละครับนะได้ทั้งหมดเนี่ยครับ โอเคครับไปเอ่อกิจกรรมต่อไปครับผมล่าท้าฝันครับผมนี่ล่าท้าฝันนะ อ่าล่าท้าฝันก็เป็นบันไดขึ้นขึ้นไปนะครับ โอเคเราต้องเลือกกันที่เราจะเอาก่อนนะครับ อ่าขอเป็น อ่าตั๋วตั๋ว ปืนแล้วกัน ยืนยันไหมครับผมโอเคแล้วเราก็ไป ถัดไป โอ้หกร้อยเพชรเลยทุกคนเพชรผมไม่พอเออเอาหัวใจก็ได้หัวใจผมยังไม่มี ถัดมาครับผม เป็นขั้นนะครับ เราต้องเอาเป็นขั้นขึ้นไปนะ โอ้เพชรผมไม่พอแล้วทุกคน เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเติมเพชรก่อนนะครับ ใครที่อยากได้ก็เข้ามา เอ่อ อันนี้ได้นะ เข้ามาซื้อได้นะครับ เข้ามาจัดกันได้นะครับ ไม่แพงนะ ถ้ารวมๆแล้ว รวมๆแล้วถึงอันบนเนี่ย ก็พันกว่าเพชร ใช่ ใช้แค่พันกว่าเพชรครับผม ไปถึงอันบน ไปถึงชุด ชุดบนเลยอะนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมถัดมาครับผม นี่เลยครับ สายฟรีครับผม แมทเสื้อมงคลนะ โอเคครับ เล่นยังไงครับถึงจะได้นะ ก็คือเห็น เห็นชุดไหม เนี่ย ชุดที่ เอ่อ ซ้ายมือข้างล่างเนี่ย ในรูปอะ แดง เหลือง ชมพู ดำ ขาว ม่วง เอ่อ น้ำเงินเนี่ย ถ้าเรามีนะครับ ให้เราแต่งลงไปนะครับ แต่งลงไปเล่นนะครับ เล่นครบสามรอบเราก็จะได้ตั๋วปืนนะครับ แล้วก็ดึงเพื่อนนะครับ สี่รอบก็จะได้กล่องสุ่มกินปืนนะครับ ถัดมาครับ กิจกรรมอันนี้ครับผม ศึกนี้ต้องรอดครับผม ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ลงไปบูย่าหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็อยู่ให้ครบสามนาทีนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หกนาทีหนึ่งครั้งนะ แล้วก็อีกสิบนาทีหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าอยู่ครบอยู่รอดเราก็จะได้รับตามนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ลงไปเล่นมาแล้วนะครับ ลงไปเล่นมาแล้วถึงได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงไปเล่นเนี่ยก็ลงไปเล่นได้นะครับ ง่ายๆ ง่ายมากนะ ชุดนี้ก็อาจจะแบบชุดแรด้วยนะครับ คล้ายๆชุดแรเลยของผู้หญิงเอซูสนะครับ อันนี้นะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ทำแล้วก็เข้ามากดรับได้นะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน